ให้ดูก่อน เพราะว่าจัดฟันแบบปลอมๆเนี่ย แล้วก็จะจัดให้ทุกคนนะ แต่ว่าต้องคัดลอกลิงก์แล้วก็วางลิงก์ที่เม้นต์นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าขอด้วยค่ะ แล้วก็เราจะทำให้ เสร็จแล้วนะ ขอบคุณนะ อันนี้เป็นเราเองนะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้เราจัดฟันก็พิมพ์ว่าคัดลอกลิงก์แล้วก็วางลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ แล้วก็พิมพ์ว่าขอด้วยค่ะ อย่างนี้นะ เราถึงจะสุ่มทำให้ทีละคนนะ แต่ถ้าว่าไม่คัดลอกลิงก์เราจะไม่ทำให้คนนั้น เราจะเลื่อนผ่านเลยนะ บ๊ายบายนะ สำหรับคนติดตามแล้วก็คนกดใจเท่านั้นนะ ถึงจะได้ทำได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะบอทนะ บ๊ายบายนะ